นี่ก็คือ มาตาม GPS นะครับ รอดไม่รอด รอดูกัน โอ้เสียงขูด ดูนะครับ GPS บนหน้าจอมันบอกให้ไปแบบนี้นะครับ ได้ โอ้โห ใช่ไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวดูแผนที่ใหญ่ก่อนนะครับ โอ้ต้อง มันใช่ไหมนะ โอ้โหเสียงขูดตายแล้วสีรถผู้ขา แต่เป็นวิบากอีเขียวนาโนนี่ไม่นั่นเลยนะเนี่ย ตาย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  นี่คือแผนที่นะครับไปตามแผนที่เลย สองข้างทาง โอ้โห จักใช่ไม่ใช่หรอ เขาบอกว่าวัดป่าประคำนะครับ ผมก็ตามแผนที่มันก็เข้าป่ามาแล้ว เข้าป่ามา เฮ้ยเจอนกด้วย โอ้อีกา ครับเฮ้ย อะไรอ่ะ ผาจริงๆเลย มันก็คง โอ้โห สงสารรถเลยเรา ข้างหน้าเป็นอะไรอะ ข้างหน้ามันคืออะไร เอา ดู GPS มันบอกให้ตรงอ่ะ GPS มันบอกให้ตรงแล้วตรงไปกันไหนอ่ะ โอ้ยแย่เลยยู เลี้ยวซ้ายอ่ะ จิบหายแล้ว อะไรนี่ มันคืออะไรอ่ะ เป็นที่ม่วงจริงเลย